Sport Society Update เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ร่วมกับสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ได้ทำพิธีลงนามสัญญาในการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมสำหรับเยาวชนในระดับอาชีวศึกษา รายการ Yamaha Moto Challenge สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นโครงการสร้างเสริมพื้นฐาน ความรู้เชิงช่างในอาชีพกีฬามอเตอร์สปอร์ต โดยผ่านการฝึกอบรมจากทีมงานมอเตอร์สปอร์ตและนักแข่งมืออาชีพของ Yamaha นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวทีมที่เข้าร่วมกิจกรรม Yamaha Moto Challenge สองพันสิบห้า จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ สถาบัน